ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มีข่าวดีมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะฮะ คือหมอผีเขมรนะครับผมเรื่องราวของหมอผีเขมรนะครับไปเอาตัวเลขที่แถวชายแดนนะฮะครับไปขอตัวเลขไปทำพิธีเอาเลขนี่แหละครับผม ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับเราจะไปถามแนวทางหมอผีเขมรนะครับว่างวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมอผีเขมรได้ตัวไหนนะฮะเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับผม ครับต่อสาย
โอ้
ค่ะ
ครับผม
อันไปเอาเลขแล้วบ่พ่อ
เอาแล้วครับเอามือมันพาที่แล้ว
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อัน
<laughs> กำลัง
<laughs> เฮ็ดเฮ็ดหยังน้อกัน
เฮ็ดหยังพ่อ
ตัดตัดไม่อยู่เดี๋ยว ตัดไม่อยู่ค่ะ
โอ้ตัดไม้อยู่ค่าอยู่
เออ
เอาเอาเลขจังไดค่ะมือวันพระ
เอามือวันที่หก
เป็นเงินห้างบ่ค่ะ
แม่น
โอ้เอาเลขเงินห้าง
เอาเอาเงาคูณนะเงาคูณสามแปด
เงาคูณ
แม่นอยู่ต้นคูณสามแปดมันเป็นเรียนไอ้ ยังสร้างสามเสนนะรอรอหานะครับ
โอ้ สร้างสามเสียน
รอห้า
โอ้ครับ
โอ้
ครับผม
เสียงได้จักมือละค่ะ
ตั้งแต่วันที่หกครับ
โอ้เสียงมาหลายมือแล้ว
แมน ที่ไอ้เอานั่นเอาวันที่ห้า นี่ก็วันที่เจ็ดเนาะเดี๋ยวสองมือครับ
อื
โอ้เอฟ
ม
ซี เพิ่นเอาให้เดียนให้ไปเอาบ่ค่ะ
แม่น เอาอยู่ศรีสะเกษบ้านศรีสะอาด
อ๋อ
โอ้
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
ไม่ใช่สุรินทร์นะครับศรีสะเกษนะครับผม
เอาอยู่ศรีสะเกษนึกว่ามันไปเอาอยู่สุรินทร์
เออ
โมครับอยู่ศรีสะเกษแถวตำบลบึงมะดูบ้านศรีสะอาดนี่นะครับ
โอ
โอ้้
คือเสียงมาหลายขึ้นแล้ว
แปลกลางคืนบอกพ่อ
ครับสองคืนแล้ว
โอ้ โอ้ครับผม
เป็นจังไดค่ะงวดนี้ฝันดีนิมิตดีบ่ค่ะเป็นตะเลขเขาบ่ค่ะ
ว่าแม่นเขาแล้วว่าเพิ่นมาหยอกมาถามนี่ล่ะพอเลขมันก็บ่ได้หลายกลุ่มนะมันก็ได้แค่ เลขก็มันได้มาห้า เจ็ดสองเก้าห้าหนึ่ง
เดี๋ยวเด้อค่ะห้าเจ็ดสอง
ครับ
ห้าเจ็ดสองค่ะแล้วก็ตัวใดก็ค่ะอีก
เก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
เก้า ห้าหนึ่ง
ครับมันก็หมุนเวียนเอาละแค่นี้ละ
โอ้มีซ้ำนี่สองตัวนี้ตัดเอา
ครับผม
อืม เอาเครื่องเลขงามเลยบาทนี้
อืมเก้าห้าหนึ่ง
เนาะ
ครับผม
งวดนี้ พอใช่มั่นใจว่าเขาว่าค่ะงวดนี้
ตัวนี้ให้
ฝัน
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ
ค่ะ
อื
ครับ
ม
คือฝันฝันเกี่ยวบ่ตั้งแต่เอาเลขมาฝันดีบ่ค่ะ
ผมเกี่ยวแต่กับเหรียญนะฝันมาได้ซื้อแต่เหรียญ
โอ้ฝันเกี่ยวแต่กับเหรียญ
ฝันว่าได้เหรียญ
ครับผมครับ
โอ
เอ้าเห้รียญสร้างสามเสียนบ่ค่ะ
ครับ
ไม่ฝันแต่เห็นแต่เหรียญสิบ่อัน
เขาอยู่ครับเพราะว่าเหรียญนี่บ่ได้ไปใส่อยู่แต่น้ำผมสินะ
โอ
อื
ฝันว่าได้แต่เด็ก
้
ม
คนใดนะ
ค่ะ สองตัวตัดเล่นเนาะ
ครับสองตัวตัดเล่น
ครับผม
ครับ
สองตัวตัดเล่นค่ะคันแม่นเอฟ
อืม
ซี โทรหานี่ได้บ่เนาะพ่อใส่
ได้อยู่ครับเบอร์นี้แหละครับ
โอ้โทรเบอร์นี้เนาะสิให้เบอร์โทรไว้พร้อม
ครับผม
เพื่อมีผู้อยากโทรถามโค้งสุดท้าย
ครับ
ครับ
ช้างสามเสียนนะครับเนาะพ่อชัยเนาะ
จะได้เดินจะได้เดินทางไปจังหวัดอุบลน่าจะเป็นวันที่สิบสามครับ
อืม
อ๋อจะจะกลับอุบลวันไหนครับพ่อ
วันที่สิบสามครับ
วันที่สิบสามแล้วตอนตอนนี้พ่อก็อยู่ศรีสะเกษแล้วครับผม
เงียนครับ
โอ
โอ้
ครับผ้ม
ไปเอาเลขไก่เนาะ
โอ้เพียวไก่นะครับผม
ค่ะ
ห้าเจ็ดสองกับเก้าห้าหนึ่งนะครับ
อันอันนี้เป็นพุ่มไม้บ่ค่ะ
แมนห้าเจ็ดสองเก้าห้าหนึ่ง
ห้าเจ็ดสองเก้าห้าหนึ่งเอา
อืม
ครับ
คือ
เก้าก็หกตัวเดียวกัน
ครับ คือไปเสี่ยงได้สองวันใช่ไหมพ่อ
ครับผม
อืมเอาวันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดคือเสี่ยง ปรากฏว่าเห็นตัวเลข ได้สองสองหางนะพ่อเนาะสองขุมเนาะ
ค่ะ
แมน
ครับก็ไปตัดตัดเล่นเอานะฮะ
ค่ะ ซื้อสองตัวนี้บ่ได้ได้แต่สามตัว
ครับ
ตัดเลนเอา
ทั้งสองตัวทั้งสอบตัวไหนเขาก็จับใส่เอาเลยนะ
อ
อื
ม
มสำหรับแนวทาง
เอามือแรกไปเห็นเหล็กเล่าก็ได้ ห้าเจ็ด มือนั้นมันเป็นวันศุกร์เนาะ
ครับ
ค่ะ
เหล็กเล่า เพิ่งตัดเหรียญกันอยู่
โอ้ไปต่างประเทศมาแล้วห้าเจ็ด
โอ้ เอฟ ซี โทรหาบ่ค่ะ
บ่คนแถวบ้านศึกษาเพิ่นต้องการเป็นเหล็กเล่าแน่ใดบ่ได้ให้ตัดเอามันก็ได้หาเจ็ดเจ็ด
โอ
อ้ืม
เพิ่นก็ได้
ครับ ตอนนี้กำลังตัดยูคากันเหรอครับพ่อ
ครับผมครับ
เออครับผม
ค่ะ ตอนนี้กำลัง
ไปเลยไอ้ไปเลยไปขายเลย
ค่ะเอาจังไดขอบคุณพ่อหลายๆค่ะ
ครับเอาไม่รบกวนพ่อละ ครับขอบคุณครับพ่อ
ครับสวัสดีครับครับผม
ครับผม
นี่ก็เป็นตัวเลขหมอผีเขมรนะคะ เอฟ ซี ก็ขอมาหลายคือกันค่ะ ทางช่องกับพึ่งได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์เพราะงวดที่แล้วเพิ่นบ่ได้ลงทางช่องเนาะ งวดนี้ มีสายบุญเอาเหรียญสร้างสามเสียนให้ ก็เลยได้เลขมาสองหางห้าเจ็ดสอง เก้าห้าหนึ่ง หกกับเก้าตัวเดียวกันก็เป็นหกห้าหนึ่งได้ค่ะ กับพิจารณาเป็นแนวทางเด้อค่ะ เป็นได้ทั้งเลขหน้าลอตเตอรี่เลขท้ายลอตเตอรี่
ครับ
ค่ะสำหรับตัวเลขเพิ่นว่าให้ตัดเล่นสองตัวสองตัวตัดเล่นเอา เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เลขสองตัวงวดนี้ได้ได้สามตัว
อืม
เฮาก็ตัดเป็นห้าเจ็ด เจ็ดสองห้าสองจังสี่เนาะ
ครับ
เก้าห้าเก้าหนึ่งกับห้าหนึ่ง หรือสี่มักเป็นเลขหกก็ได้เก้ากับหกตัวเดียวกันอาจจะเป็นหกห้า หกหนึ่งห้าหนึ่งก็ได้เนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทาง จากหมอผีเขมรเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ไปเอาไก่อยู่ค่ะรอบนี่อยู่ไสก็ค่ะโอปัวเพิ่นว่า
ศรีสะเกษครับตอนแรกคิดว่าอยู่สุรินทร์
โอ้ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษนะครับผม
ค่ะศรีสะเกษ
โทรหาพ่อได้นะครับเนาะ
ไปเอาไก่อยู่เบอร์โทรกับศูนย์เก้าแปด สามเก้าศูนย์หนึ่งหกเจ็ดสี่เพื่อเพิ่นมีโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะเพิ่นกะเสี่ยงหลายมือแล้วเพิ่นก็ฝันแต่เกี่ยวกับเหรียญแสดงว่าเลขอยู่ในเหรียญนั่นแหละเนาะ
ครับ
กับบ่แน่ได้สร้างสามเสียนที่เป็นสามศูนย์ก็ได้
อืม
พิจารณาเบิ่งค่ะ
หรือว่าเก้าเก้าก็ได้เนาะช้างก็เก้าเนาะ
โอ้เก้าสามศูนย์บ่
เออ
แต่ว่าเลขที่เพิ่นเฮ็ดออกมามันเป็นห้าอย่างเจ็ดสอง
เพราะว่า
เก้าห้าหนึ่ง
ครับ พ่อบอกว่าฝันเห็นแต่เหรียญช้างสามเสียนเนี่ยนะ
อืมค่ะ
ความฝันเนาะ
ค่ะเพิ่นก็อยากให้มีโชคมีลาภกันทุกท่านเนาะการตัดสินใจอยู่กับท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผม
ตัวเลข
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของ
กลับมาก็ยังเอาบ่มากกับพานค่ะสำหรับมื้อนี้เบิกทรัพย์ที่ก็ให้พี่น้องมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน
หมอผีเขมรนะฮะ ได้ไป ขอแนวทางไปทำเลขเงิน
ร่ำรวยกันทุกท่านเด้อ
อ่าช้างสามเสียนนะครับผมที่จังหวัด ศรีสะเกษนะครับเนาะครับผมครับทางช่องก็ถือว่าโชคดีมากนะครับโทรไปก็คือได้ตัวเลขเลยนะครับน่าก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณหมอผีเขมรนะฮะที่บอกแนวทางแบ่งปันแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ